ผมนายจักรโรจน์ชาติชนานะครับเอ่อเป็นเกษตรกรอินทรีย์อยู่ที่หมู่ สิบหก ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทำการเกษตรเอ่อผสมผสานนะครับหรือเกษตรอินทรีย์นะครับมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ ก็แรกๆก็มีปัญหาเรื่องความรู้เรื่องการทดลองทดสอบ ก็ผิดพลาดมาตลอดนะครับ พอมาหลังปี สอง ปีหลังเนี่ยก็เอ่อสร้างความชำนาญขึ้น มีหน่วยงานเข้ามาดูแลนะครับ ก็ทำให้ประสบผลสำเร็จได้ระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็แปลงผมเนี่ยเป็นแปลงอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็น้อยลงไปมากนะครับ เรามีผลผลิตจำหน่ายทั้งในท้องที่อ่าและที่กรุงเทพโดยเฉพาะ อ่าพวก โมเดิร์นเทรดนะครับต่างๆก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วตอนนี้ก็เอ่อทำการเผยแพร่ไปถึงบุคคลอื่นที่ต้องการทำเกษตรอินทรีย์อ่าให้ได้รับความรู้และทดลองปลูกนะครับ ก็จะกลับจะได้ไม่ต้องกลับไปลองผิดลองถูกอีกนะครับ ก็สามารถทำเป็นอาชีพสร้างรายได้สร้างสุขภาพที่ดีต่อไปในอนาคต และเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย ขอบคุณมาก สวัสดีครับ